ใส่แม็กเหรอใส่แม็กเหรอตายแต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนมันอยู่ไหนนะครับเดี๋ยวถ้าผมฆ่ามันเนี่ยมันจะแสดงตำแหน่งเพื่อนมันนะทุกคนคอยดูที่แผนที่ผมไว้นะครับเดี๋ยวลองฆ่าปั๊บโอ๊ยโอ๊ยเพื่อนมันดักอยู่โอ้โหดีนะที่ผมไม่ลงไปเก็บของก่อนดีนะที่ผมไม่ลงไปเก็บของก่อนโอ้โห skill โคตรดีนะครับ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านชาวฟรีไฟเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ TAMMER นะครับซึ่งวันนี้นะฮะตัวละครใหม่ผู้รอดชีวิตคนใหม่ออโทนะครับผมเฮ้ยทำไมหน้ามึงติ่มจังวะ <laughs> หน้าโคตรติ่มนะครับคุณผู้ชมโอเคครับก็เติมเพชรแล้วก็รับไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าตัวละครนี้มันทำอย่างอะไรได้นะครับผมแล้วผมก็จะอัพดูนะฮะเอาเป็นว่าขอคลิปนี้คนละ1ไลค์ถึง300ไลค์นะครับไปเดี๋ยวพี่จะอัพให้เต็มทุกช่องเลยนะครับผมโอเค คือพอดีก็แบบเดี๋ยวอัพเวลเต็มให้ดูใครอยากดูเวลเต็มนะครับผมบอกได้นะครับ ขอคนละ1ไลค์ครับใครอยากดูเวลเต็มคือมีนี่อยู่ 90,000 นะครับผมโอเค โอเคครับผมคนละ1ไลค์อะครับคนละ1ไลค์โอเคกดยังทุกคนกดยังถ้ายังไม่กดจะไม่อัพเวลสุดท้ายนะครับออกกดแล้วเหรอครับนี่ไงอัพไปดี โอเคครับผมเราก็จะได้ตัวละครใหม่ออโทมานะครับเมื่อสังหารศัตรูสำเร็จตำแหน่งของศัตรูอื่นๆในระยะ50 เมตรจะถูกเผยให้เห็นอ๋อเมื่อเราฆ่าคนได้นะครับผมเราก็จะเห็นชื่อศัตรูคนอื่นๆนะครับซึ่งมันแบบเกรียนมากเลยครับโอเคครับผมขอคลิปนี้คนละ1ไลค์นะเดี๋ยวพี่จะไปเอาชีวิตรอดให้ดูนะครับว่า skill ของมันเนี่ยเกรียนขนาดไหนนะครับทุกคน หลังจากที่ได้อ่าน skill มานะครับผมก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่มันโปรมองดีๆนี่เอง <laughs> ทำไมเดี๋ยวนี้ตัวละครฟรีไฟแม่งแต่ละตัวเกรียนๆทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลองเล่นลองฆ่าคนให้ดูนะครับผมแต่รู้สึกว่าตอนนี้เอ้ยเมาเร็วเกินเอ้ยมีคนยิงว่ะครับ เดี๋ยวขอดูซิเอ้ยยังก่อนเดี๋ยวขอฟาร์มแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับแค่เติมแบบ1เพชรก็ได้เลยอ่ะของดีอะครับ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราลองฆ่าคนอ้าวไปไหนครับพ่อหนุ่มเสื้อส้มพ่อหนุ่มเสื้อส้มเดี๋ยวเจอเอ็มส้มพี่ยิง โอเคอุ้ยคนเหลือ47 46ไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหนเป็นลิงเหรอเป็นลิงเหรออุ้ยลูกกระสุนหมดก่อนลูกกระสุนหมดใส่แม็กเหรอใส่แม็กเหรอตายแต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนมันอยู่ไหนนะครับเดี๋ยวถ้าผมฆ่ามันเนี่ยมันจะแสดงตำแหน่งเพื่อนมันนะทุกคนคอยดูที่แผนที่ผมไว้นะครับเดี๋ยวลองฆ่าปั๊บโอ๊ยโอ๊ยเพื่อนมันดักอยู่โอ้โหดีนะที่ผมไม่ลงไปเก็บของก่อนดีนะที่ผมไม่ลงไปเก็บของก่อนโอ้โห skill โคตรดีนะครับ <laughs> เป็นไงถ้าผมลงไปเก็บของนี่ตายเลยนะฮะเป็นไงล่ะครับโอ้โหนี่มัน skill โปรมองชัดๆเลยนี่ครับคุณผู้ชมโอเคครับเราไม่ลงนะฮะ <laughs> มีตัวอยู่แถวนี้นะครับหรือจะลงไปยิงมันดีวะ ผมอยากยิงมันน่ะไหนๆก็เห็นมันละโอ้โหจะหนีไปไหนครับเอ็งจะหนีไปไหนเอ็งจะหนีไปไหน <laughs> เจอโปรมองเข้าไปถึงก็เวอร์กันเลยทีเดียวโอ้โห โคตรเกรียนเลยครับ skill นี้เหมือนจะมีคนนะครับนั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะนั่นไงล่ะเหมือนจะมีคนเหมือนจะมีคนซ้ำไปเลย มาเด้มาเด้เอางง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 อันนี้ติดหัวไปเม็ดหนึ่งละเจ็บนะนะเจ็บนะนะเจ็บนะนะเดี๋ยวดูเชิงเดี๋ยวดูเชิงเจ็บนะนะ เจ็บนะนะ ดูจากทรงก็คงจะเจ็บไอวอลไปเลยครับผม ไอวอลไปเลยจ้าดันครับผมอย่างนี้ต้องดัน มาดูกันว่ามันจะรับมือกับเราไหวหรือเปล่าเอาระเบิดไปแดก เฮ้ย what เอ้ามันไปไหนตั้งแต่ตอนไหนล่ะครับโอ้โหเฮ้ยมันไปไหนตั้งแต่ตอนไหนวะ เฮ้ยไม่ทันเห็นตัวเลยครับโอ้โห หายตัวปะนี่ <laughs> โอ้เฮ้ยงงเลยผม เดี๋ยวผมจะไปล่ามันข้างล่างนะฮะอุ้ยมีที่อัพเกาะว่ะนี่อ่ะคนนะครับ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 ดาวไปซ้ำได้ซ้ำไม่ได้นะครับถ้าซ้ำได้นี่ผมจะรู้เลยว่าเพื่อนมันอยู่ตรงไหนนะคือมันจะบอกตำแหน่งคนเอ้ยมันไม่ใช่แค่เพื่อนครับคือทุกคนเลยอะเอาโผล่แปลว่าเพื่อนมันน่าจะอยู่นี่น่าจะชุบแล้วคือมันจะบอกตำแหน่งศัตรูที่อยู่ในระยะนั้น50 เมตรเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือไม่ใช่เพื่อนนะฮะ ทำอะไรครับผมโอ้โหทำอะไรอีกตัวอยู่ไหนอ้าวเฮ้ยคุณนะเราอ่ะเอ้ยทำไมเสื้อเหมือนในตัวที่ผมฆ่าตัวแรกเลยวะ มันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญนะครับผม <laughs> โอเคเมื่อกี้เขากดไลค์ให้ด้วยว่าน่ารักที่สุดเลย โอเคโอ้เดี๋ยวนี้ทำไมคนเล่นคากันเยอะจังวะ เฮ้ยไม่อยากให้คนเล่นเลยคือโดนคาทีไรผมตายตลอดนะครับคุณผู้ชม <laughs> จะร้องไห้ <laughs> มีคนโอดอ่อนสลิงจะไปไหน จะไปไหนโอ้โหยิงไม่ค่อยจะโดนยิงไม่ค่อยจะโดนเลยอ่ะยิงไม่ค่อยจะโดนเลยอะครับ โอ้ทำไมต้องโหนสลิงกันด้วยคุณผู้ชมครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับเผื่อใครยังไม่กดเนี่ยกดกระดิ่งด้วยนะครับช่วงนี้วิวตกมากเลยอะทุกคนมาคลิปมันไม่แจ้งเตือนหรอแล้วคนอยู่บนหัวผมเนี่ยเอ้าเอ้ยเดี๋ยวเมา เมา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 ขี่ล่าสัตว์เมาขี่ล่าเดี๋ยวก่อนมาทางนี้ผมได้ยินเสียง ผมไม่ได้เอาไอ้นี้มานะครับไม่ได้เอาพันยาไวมานะครับแต่ว่ามันก็รู้สึกไม่ต่างกันมากเนาะ มันอยู่หน้ามันอยู่หน้าเอ้ยมีตัวอยู่นี่นี่ไงล่ะเอาไปแดก โอเคครับคว้างมันมานี่แล้ว ก็มาดิครับผมก็มาดิครับผมชอบเล่นนักหรอคะชอบเล่นนักหรอคะ เอาเพื่อนมันลงมาเพื่อนมันลงมาครับผมม้วนตัวรูดไปดิครับรูดไปดิครับโอ้ยอย่าชุบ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 เน้นเน้นตัวเน้นเน้นตายไปดิเฮ้ยการระเบิดโอ้โห จะตายยังจะสร้างปัญหาอีกเนาะ โอ้ยจะตายยังจะสร้างปัญหาอีกครับโอ้โห ไม่ไหวเลย โอ้โหนี่ก็เล่นคาอีกแกเฮ้ยทำไมพวกนายเล่นคากันเยอะจังวะโอ้ปืนมันเกรียนนะครับผมแต่คือผมไม่เล่นหรอกวันเนี้ยไม่อยากเล่นนะครับ แถวนี้จะมีคนบ้างปะเนี่ยรู้สึกเงียบเหงา เหงาใจใครจะรู้เหงาอยู่จะมีใครรักไหมโอ้โห บ่นปุ๊บก็เจอเลยเอา AK ไปแดกหัวแตกละเอ้ยอย่าชุบอย่าชุบอย่าชุบเดี๋ยวผมจะซ้ำทุกคนดูนะทุกคนนี่มันก็บอกตำแหน่งคนด้วยนะครับผมเห็นไหมคือมันดีมากนะครับ skill ตัวละครนี้นี่มันโปรมองชัดๆเลยโอเคโยกไปทีนึงหัวเม็ดเดียวหัวเม็ดเดียว โอ้โหเดี๋ยว VSS เฮ้ยผมอยากเล่น VSS ว่ะคุณผู้ชม อยากเล่นว่ะเอาดีปะวะ เอาดีปะวะเอาดีปะวะเอาดีปะวะเดี๋ยวก่อนเมาส์เดี๋ยวโดนยิงตายนะครับโดนยิงตายนี่ไง scope 4เราจะเล่น VSS ดีอ่ะไม่บอกว่าผมเล่น VSS ดีกว่านะผมอยากเล่นอ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้คนเหลือ8คนนะครับผม วงบีบมาทางนี้ด้วย วงบีบมาทางนี้ด้วยเอ้ยคนนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโอ้ยโดนไปแค่ 2-3 เมตรยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกไอวอโคตรไว พวกนายนี่ไอวอไวเดี๋ยวนี้คนเก่งๆเยอะนะครับผม แต่ผมก็เก่งอยู่แล้วอะมันก็เลยแบบเก่งขึ้นกว่าเดิมโอ้ยโอ้ยโดนคาอีกแล้วโอ้โห ทำไมคนมันเล่นกันเยอะจังวะมันเกรียนนะครับผมมันเกรียนก็ VS อีกอะคือแบบมันล็อกเป้าน่าเกลียดเกินนะครับคุณผู้ชมโอ้ย มันเจอผม ยอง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 มันต้องอยู่แถวนี้แหละ นะมันอยู่ข้างหน้านะครับอยู่ต้นไม้ข้างหน้าแต่ผมกลัวโดนหลังว่าผมกลัวโดนแบบตุ๋ยหลังอะครับผมไอตัวนี้ก็ทำอะไรนะวิ่งเข้าไปแล้วนะครับผมเดี๋ยว ผมแบบต้องเอาคืนไอตัวที่มันเล่นคาครับผมมันเอ้ยมาเพื่อนมันเหรอเอาดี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  เอาดี มาดิ ตั้งไอวอตั้งไอวอมันตั้งไอวอครับคุณผู้ชม เฮ้ยทำอะไรนะทำอะไรนะทำอะไรกันนะทำอะไรตายเอ้ามันไม่ใช่เพื่อนกันโอ้โหแล้วต้องนานมึงวิ่งกันมาแบบไม่ยิงกันได้ไงวะ
บ้าเปล่าเนี่ย
ตัวคาตายปะวะหรือว่าตัวคายังรอดอยู่ครับ โอ้นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโอ้โห ยิงไม่โดนหรอกโอ้โคตรเกรียนแล้วครับผมไม่อยากแลกกับมันเลยอะคือถ้ามันสับไวผมโดน2เม็ดก็แตกเลยนะครับอันนี้แน่นี่แน่นี่แน่อันนี้แน่นี่แน่เจ็บเจ็บถึงก็ตั้งไอ้บอกกันเลยทีเดียว โอเคฮะโอ้โหเอาไงดีวะคือมันเล่นคาแล้ววงถ้าผมวิ่งไปผมโดนแน่เลยอะ อ้อมหลังก็ได้วะถึงจะไกลหน่อยแต่ก็ดีก็แบบโดนคาสับโอ้ยคนว่ะคนเฮ้ยไอ้นี่ไอ้ตัวที่โหดสลิงเฮ้ยอันนี้แน่ ตัวหัวสลิงเหรอเดี๋ยวมาดูเวลาผมซ้ำมันนะครับมันจะบอกตำแหน่งเพื่อนมันเฮ้ยมีคนอยู่หน้าผมโอ้ยเป็นไงยิ่งกว่าโปมองฮะยิ่งกว่าโปมองครับผมทุกคนดูในแผนที่นะครับมันจะเห็นเลยนะครับว่ามีคนอยู่ตรงไหนนะผมโอ้โหแล้วผมจะเข้าวงยังไงวันนี้ เข้าเลยละกัน เดี๋ยวขอแอบขอบโอ้ยพวกนั้นวิ่งกันแบบวิ่งกันเพลินนะครับ วิ่งกันเพลินพลเลินเพลินเพลินวิ่งกันเพลินเพลินเอ้ยวิ่งกันเพลินเลยนะเราอะโอ้ยวงไม่พอขึ้นนี่เลยละกันขึ้นนี่เลยขึ้นนี่เลยเอ้ยมีตัวอยู่ตรงนู้นครับ ก็ยิงเลยละกันโอ้ย โอ้โห ดูดิคือโคตรเกรียนนะครับใครจะไปรู้ว่ามันอยู่ในห้องน้ำอ่ะโอ้โห ทุเรศเกินนะครับขา GM nerf อีกหน่อย nerf อีกหน่อยไม่ได้หรอโอ้ดูดิมันเมตร2 เมตรตายเลยอะครับผมโอ้โห ผมโคตรหมั่นไส้เลยผมนึกว่า VS เกียนแล้วเนี่ยอันนี้เกียนก็อีกโอเคเอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe นะครับผมคุณผู้ชมขอคนละ1ไลค์นะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนรักทุกคนมากๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ